วันนี้คุณเรียนภาษาอังกฤษแล้วหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน หลินไพลินสำริดปรีชา คุณกำลังฟังเรียนภาษาอังกฤษกับครูหลิน podcast สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนภาษาอังกฤษกับกับครูหลินนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเทคนิคการเขียน e-mail e-mail ภาษาอังกฤษให้ดูดีแบบโปรนั่นเองนะคะ ถ้าถ้าหากนักเรียนดูว่าในโลกของการทำงานเนี่ยโดยเฉพาะพวก บริษัทระหว่างประเทศหรือบริษัทข้ามชาติเนี่ย ทุกๆคนนะคะคุณต้องบอกว่าที่ทำงานอยู่ในพวกบริษัทเหล่านี้เนี่ย ก็ต้องมีการส่ง e-mail นะคะ โดยเฉพาะ e-mail ภาษาอังกฤษ เพราะในบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้คนหลายๆคนนะคะก็จะมีการส่ง e-mail ภาษาอังกฤษหากัน หรืออาจจะมี พนักงานหรือว่าหัวหน้างานที่เป็นต่างชาตินะคะเราก็จะสื่อสารกันโดยภาษาอังกฤษ แต่ว่าในหลายๆครั้งเนี่ยทุกหลายๆคนก็คงมองว่าเอ๊ะแล้วการเขียน e-mail ภาษาอังกฤษควรจะเขียนแบบไหน เราควรจะใช้คำแบบไหน ให้มันดูดีให้มันดูมีแบบ professional นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยครูจะมาสอน techniques ง่ายๆในแต่ละส่วนที่จะช่วยเพิ่มความเป็นมืออาชีพหรือเป็น professional ของเราในการเขียน e-mail ภาษาอังกฤษในองค์กรกันนะคะ ในส่วนแรก ตอนที่เราเขียน e-mail เราก็ต้องเริ่มจากการเขียนทักทายนั่นเอง เมื่อมาตรงถึงถึงตรงการการเขียนทักทายใน e-mail เนี่ย เราจะต้องเขียนถึงผู้ที่เราต้องการจะสื่อสารด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเริ่มเขียน e-mail นะคะ โดยรูปแบบการเขียนก็จะมีหลายอย่าง ถ้าสมมติว่าเรารู้จัก ความสัมพันธ์ของเรากับคนที่เราจะสื่อสารด้วยเนี่ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ เราก็จะเรียกเขาว่าสมมติว่าเรากำลังจะเขียนหา คุณมิสเตอร์ไมเคิลจอร์แดนนะคะไมเคิลจอร์แดน ในกรณีแรกเนี่ยเราก็สามารถเขียนได้ง่ายๆ เช่นว่า Dear Michael นะคะ Dear Michael สังเกตว่าตอนนี้ครูจะใช้เป็น first name หรือชื่อชื่อชื่อจริงของเขาชื่อแรกนะคะ ตรงทางนี้ทางนั้นอย่างที่ครูบอกมันขึ้นอยู่ความสัมพันธ์ของเรา อย่างสมมติว่าเราพอจะรู้จักกับไมเคิลจอร์แดนคนนี้ค่อนข้างโอเค แล้วก็จะเรียกเขาว่า Hey dear Michael แต่ว่าในบางครั้งถ้าหากว่าเรากำลังพูดถึงคนที่เราไม่ได้สนิทด้วย หรือว่าเป็นคนที่เราจะต้องแบบให้ความเคารพนะคะเอ่อให้ความเคารพแบบเป็นผู้ใหญ่กว่า หรือเป็นตำแหน่งที่สูงกว่า เราจะต้องเรียกเขาด้วยนามสกุล ถ้าในกรณีนี้เราก็จะเรียกว่า Dear Mister Jordan Dear Mister Jordan นะคะ อย่าลืมนะคะ ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์เนาะ ถ้ารู้รู้จักมักจีกันโอเคแล้วก็อาจจะเรียกว่า Dear Michael แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เราไม่ได้สนิทสนมด้วย เราก็จะเรียกเขาว่า Dear Mister Jordan นะคะ แต่ว่าถ้าหาความสัมพันธ์ของเราเนี่ยสนิทกันมาก เขียน e-mail อะไรเงี้ย เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ dear ตลอดเวลานะคะ อาจจะใช้คำว่า Hi Michael นะคะ แบบนั้นก็ได้นะ หรือว่าถ้าเกิดคุณกำลังเขียนติดต่อบริษัทโดยภาพรวมโดยที่คุณไม่รู้ว่าคนที่เราจะสื่อสารถึงเนี่ย เรากำลังจะสื่อสารถึงใครหรือชื่ออะไร เราจะใช้คำนี้นะคะ ใช้ใช้ว่า to whom it may concern to whom it may concern นะคะ ตัวเนี้ยนอกจากพวกนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีคำทักทายต่างๆเหมือนกันนะคะ เราจะใช้คำว่า hello Michael ก็ได้ เอ่อหรือว่าเราถ้าเกิดเราจะเขียนถึงครอบครัวของเราเราบอกว่า หรือว่าเราต้องการที่จะบอกว่าคนที่เรากำลังส่งถึงเนี่ยหลายๆ คนอาจจะเรียกว่า my dear family มันก็จะได้ความรู้สึกที่มันอบอุ่นขึ้นนะคะ เป็นครอบครัวมากขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นคือการเขียนทักทายนะคะ อย่าลืมนะ Dear Michael หรือ Dear Mister Jordan หรือ Hi Michael หรือ To whom it may concern นะคะ ถัดมา step ที่สองคือการหลังจากที่เราเขียนทักทายแล้ว เราก็ต้องมีการกล่าวเปิดในกรณีสมมุติว่าในกรณีที่เราตอบกลับ Email ละกันนะคะ ในกรณีที่เราตอบกลับ Email เราจะต้องมีการเกริ่นเปิดขึ้นมาก่อนนะคะ หลังจากที่เราเขียนทักทายแล้วเราก็ต้องเปิดสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนเนื้อหาหลักๆ ซึ่งหากเป็นกรณีที่เรากำลังตอบกลับ Email เนี่ย เราก็ควรที่จะเริ่มต้นด้วยการกล่าวขอบคุณก่อนนั่นเอง ซึ่งมีวิธีการเขียนได้ดังนี้นะคะ เป็นตัวอย่างได้นะคะนำไปใช้กันเนาะ ตัวอย่างแรกคือ thank you for contacting contacting ตัวนี้มาจากคำว่า contact ก็คือการการติดต่อนั่นเอง thank you for contacting ก็เลยแปลว่าขอบคุณที่ได้สำหรับการติดต่อนะคะ C O N T A C T I N G contacting ถัดมาตัวอย่างประโยคถัดมานะคะ Thanks for getting back to me. Thanks for getting back to me. ขอบคุณที่ติดต่อกลับมานะคะ getting back ก็คือติดต่อกลับนะคะ ถัดมาก็คือคำว่า thank you for your prompt reply. Thank you for your prompt reply ตัวนี้กำลังบอกว่าขอบคุณสำหรับการตอบรับที่ทันโดยทันทีนะคะ prompt ตัวนี้สะกดว่า P R O M P T P R O M P T prompt แปลว่าทันทีทันใดนั่นเอง reply R E P L Y reply R E P L Y reply reply ตัวนี้ก็คือการตอบกลับ เพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่า thank you for your prompt reply ตัวนี้ก็แปลว่า ขอบคุณที่ตอบกลับหาฉันโดยทันทีนะคะ ตัวอย่างถัดมานะคะก็คือตัวอย่างที่ว่า this is to say thanks for your last email.
This is to say thanks for your last email. ประโยคนี้แปลว่าอะไร ประโยคนี้บอกว่า นี่เป็นการพูดขอบคุณสำหรับ Email ฉบับสุดท้ายที่คุณส่งมานั่นเองนะคะ หรือเรียกสั้นๆ อีกประโยคนึงก็คือ thanks for your email ขอบคุณสำหรับ Email ของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างประมาณนี้ประมาณ ห้า ตัวอย่างนะคะ เอาละค่ะ เมื่อกี้นี้เรามีการทักทายแล้ว แล้วเราก็มีการเปิดในกรณีตอบกลับ Email แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตอบกลับ Email แต่เราเป็นคนเริ่มต้นการติดต่อไปหาคนคนหนึ่งล่ะ เราจะพูดอะไรได้บ้างในการเริ่มการเปิดการกล่าวเปิดนะคะ คุณคงไม่สามารถนักเรียนคงไม่สามารถเปิดว่าขอบคุณได้ เพราะเขายังไม่ได้ทำอะไร เพราะฉะนั้นเราเป็นการต้องแจ้งเหมือนเป็นการแจ้งจุดประสงค์ว่าทำไมเราถึงติดต่อเขาเขามาในครั้งนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราเริ่มต้นประโยคได้ว่า I'm writing to I'm writing to กำลังบอกว่าฉันเนี่ยกำลังเขียนมาเพื่อจุดจุดจุดแล้วก็ตามไปด้วยเนื้อหาจุดประสงค์ของของนักเรียนเองนะคะ หรือเราบอกว่า I'm writing to inquire about I'm writing to inquire about แปลง่ายๆเหมือนกันก็คือว่าฉันกำลังเขียนมาเพื่อที่จะขอทราบข้อมูลเกี่ยวกับนะคะ about ตัวนี้คือเกี่ยวกับ inquire ก็คือขอข้อมูลอย่างนั้นนะคะแปลสะกดอย่างนี้นะคะ E N Q U I R E E N Q U I R E inquire I'm writing to inquire about เรื่องอะไรก็ว่าไปนะ ถัดมา I am writing in reference to I am writing in reference to ประโยคนี้แปลว่าอะไรบอกบอกว่าฉันกำลังเนี่ยเขียนมาเเกี่ยวกับเรื่องอาจจะมีเรื่องบางอย่างนะคะ เราต้องมี reference ตัวนี้มาจากคำว่า refer ก็คือมันจะต้องมีอะไรที่มันสามารถโยงถึงได้นั่นเองนะคะ reference ก็คือ R E F E R E N C E reference ถัดมานะคะ I'm writing to inform you that I'm writing to inform you that เอาละค่ะ ฉันกำลังเขียนมาเพื่อที่จะแจ้งคุณว่าจุดจุดจุดนะคะ ฉันเขียนมาเพื่อที่จะแจ้งคุณว่า inform ตัวนี้ก็คือมาจากคำว่า information ก็คือข้อมูล เรากำลังมา inform ก็คือการมาแจ้งนั่นเองนะคะ สะกดว่า I N F O R M inform I N F O R M inform ถัดมานะ I want to fill you in on I want to fill you in on ประโยคนี้แปลว่าอะไร เราต้องเรากำลังบอกว่าเราต้องการให้เขาทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะอัปเดตเหมือนไปอัปเดตว่าเรื่องราวเป็นยังไงแบบนั้นนะคะ เราจะใช้ประโยคว่า I want to fill you in on fill ก็คือเติมอ่าเติมเหมือนกับเขาอาจจะพลาดอะไรบางอย่าง เราก็อยากเติมให้เขาทราบก็คืออัปเดตนั่นเองนะคะ F I L L fill F I L L fill ค่ะ ถัดมานะคะประโยคที่บอกว่า I'm writing to tell you that I'm writing to tell you that ตัวนี้ก็แปลตรงตัวเลย บอกว่าฉันเขียนมาเพื่อที่จะบอกว่านะคะ หรือ I am delighted to tell you that I am delighted to tell you that delight ตัวนี้แปลว่าความสุขนะคะ เหมือนกับใช้คำว่า happy ก็ได้ เช่น I am happy to tell you that นะคะ delight ก็อาจจะเป็นคำที่ทางการมากกว่าคำว่า happy นั่นเอง delight สะกดยังไง delight สะกดว่า D E L I G H T D E L I G H T delight I am delighted to tell you that ก็คือบอกว่าฉันยินดีที่จะมาบอกอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นข่าวดีบางอย่างนะคะ ถัดมานะคะก็คือ this is to make you aware that this is to make you aware that ประโยคนี้เริ่มต้นประโยคนี้กำลังบอกว่า Email ฉบับนี้เขียนมาเพื่อทำให้คุณได้รับรู้ว่านะได้รับรู้ว่า aware ก็สะกดว่า A W A R E A W A R E เป็นการที่บอกว่าให้คุณรับรู้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งหลังจากที่เขียนการกล่าวเปิดไปแล้วเนี่ย คุณนักเรียนก็สามารถลงมือเขียนเนื้อหาหลักของ Email ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าจะต้องระวังในการใช้ grammar ของภาษาอังกฤษ การสะกดคำ แล้วก็การใช้เครื่องหมายต่างๆ ให้ถูกต้อง เช่น คอมมาต้องใส่ตอนไหน โคลอนต้องใส่ยังไง เซมิโคลอนยังไงนะคะ แล้วต้องมี full stop ตอนไหนนะคะ และถ้าหากว่าเป็นไปได้ ให้หลีกเลี่ยงการใช้ประโยคที่ยาวและมีความซับซ้อนนะคะ การเขียนประโยคใน Email มันควรจะเป็นแบบสั้นๆ กระชับ แต่ได้ใจความแล้วก็ชัดเจนดีกว่านะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะงงกันได้นะคะทีนี้ถัดมาหลังจากที่เรากล่าวเปิดแล้ว แล้วเราก็มีการเขียนเนื้อหาหลักของ Email แล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการกล่าวปิด Email นั่นเองนะคะ การกล่าวปิด Email เนี่ยเอ่อเราก็ต้องปิดให้มันสุภาพนะคะ ซึ่งประโยคต่อไปเนี่ยสามารถนำไปใช้กันได้ ประโยคแรกบอกว่า thank you for your patience and cooperation อีกครั้งหนึ่งนะคะ Thank you for your patience and cooperation. ประโยคนี้บอกว่าขอบคุณสำหรับความอดทนของคุณและความร่วมมือ Patience สะกดว่า P A T I E N C E P A T I E N C E patience แปลว่าความอดทน และ cooperation ก็คือสะกดว่า C O O P E R A T I O N C O O P E R A T I O N cooperation นะคะก็คือความร่วมมือนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคที่ปิดอันนี้เราเรียกอีกครั้งหนึ่งนะคะ Thank you for your patience and cooperation. ขอบคุณสำหรับความอดทนและความร่วมมือของคุณ ถัดมาประโยคถัดมาอาจจะใช้คำว่า hope to hear from you soon อันนี้เราต้องการจะบอกเขาว่าหวังว่าฉันจะได้ได้ยินได้รับ Email ตอบกลับจากคุณอีกในเร็วๆนี้นะคะ Hope to hear from you soon. Soon คือเร็วๆนี้นั่นเอง หรือเราสามารถใช้คำว่า Thank you for your consideration. Thank you for your consideration นะคะ Thank you for your consideration ตัวเนี้ย consideration ก็คือการพิจารณานั่นเอง เราต้องการจะขอบคุณเขาสำหรับการพิจารณาของคุณ แต่ปกติแล้วนะคะ หลังจากที่ได้รับการพิจารณาอะไรแล้วเนี่ย เราก็อาจจะต้องบอกเขานิดนึงว่า if you have any questions or concerns, do not hesitate to let me know. Okay? If you have any questions or concerns, do not hesitate to let me know. ก็ประโยคนี้บอกว่า ถ้าหากว่าคุณมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราบอกว่า thank you for your consideration ปกติแล้วมักจะต่อด้วย if you have any questions or concerns, don't do not hesitate to let me know. และอีกประโยคนึงที่สามารถใช้ได้ก็คือ I look forward to hearing from you. I look forward to hearing from you. ตรงนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะอยากกล่าวปิดแบบนี้นะคะ Have a nice day หรือว่า have a nice time หรือ have have a nice weekend นะคะ หรืออาจจะใช้คำว่า lovely ก็ได้ หรือใช้คำว่า great ก็ได้ ก็จะกลายเป็น have a lovely weekend, have a lovely day, have a lovely time หรือจะบอกว่า have a great weekend, have a great day, have a great time หรือใช้คำว่า wonderful ก็ได้ have a wonderful day, have a wonderful time นะใช้ได้หมดเลยนะคะ ที่เป็นประโยคกล่าวปิดนั่นเอง หลังจากที่เรากล่าวปิดแล้วยังไม่จบนะคะ e-mail ฉบับนั้นจะจบได้ก็คือเราจะต้องเขียนจบแล้วก็ลงท้าย e-mail นั่นเอง ถ้าหากว่าโดยเป็นสมมุติว่าเป็น e-mail ภาษาไทย คนปกติก็จะเขียนประมาณว่าด้วยรักและคิดถึง หรือด้วยรักและเคารพอ่าแต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วความหมายมันก็คล้ายๆกันนะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้หลายๆแบบเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า best regards ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่คนใช้ ใช้เยอะสุดนะคะใช้เยอะสุดเลยตาม e-mail ที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น best regards หรือจบท้ายว่า yours sincerely นะคะจบท้ายว่า thank you ก็ได้ หรือ all the best หรือ take care หรือ see you soon แบบนี้ก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเองการจบจบจบการลงท้าย e-mail ไม่ควรใช้คำว่า best wishes หรือคำว่า cheers เพราะว่าสองประโยคนี้ best wishes หรือ cheers เนี่ยจะแสดงถึงความเป็นกันเองมากเกินไปนิดนึงนะคะ ซึ่งมันจะเหมาะกับการใช้เขียน e-mail ส่วนตัวมากกว่าถึงคนเขียนถึงคนที่เราสนิทมากมากนั่นเอง เพราะฉะนั้นก่อนที่ทิปสุดท้ายที่ครูจะให้วันนี้คือก่อนที่เราจะคลิกส่งหรือ send ใน e-mail เนี่ยอย่าลืมตรวจตรวจทาน e-mail อีกรอบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ grammar หรือว่า vocab การสะกดคำต่างๆ typo ต่างๆ การใช้เครื่องหมายต่างๆนะคะ เพื่อให้เรามั่นใจว่า e-mail ที่จะถูกส่งไปยังผู้รับนั้นเนี่ยเป็น e-mail ที่มาจากมือโปรอย่างเรานั่นเอง โอเคค่ะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวครูจะมันยาวมันมานิดนึงเนาะ เดี๋ยวครูจะไล่สั้นๆนะคะว่าในแต่ละ part ในการเขียน e-mail ทวนให้อีกครั้งหนึ่งแบบรวดเร็วนะคะ เมื่อเขียน e-mail เราจะเริ่มจากการเขียนทักทายนะคะ ข้อที่หนึ่งการเขียนทักทายคำที่ใช้ได้คือเช่น Dear Michael หรือ Dear Mister Jordan หรือ To whom it may concern นะคะ Hello Michael แบบนี้นะคะ หลังจากที่เขียนทักทายแล้ว step ที่สองคือการเปิดกล่าวเปิดในกรณีตอบกลับ e-mail ต้องยกตัวอย่างประโยคที่เราจะสามารถกล่าวเปิดได้ก็คือ Thank you for contacting Thanks for getting back to me Thank you for your prompt reply This is to say thanks for your last email หรือ thanks for your email นะคะ ถัดมาถ้าหากว่าเป็นการกล่าวเปิดเหมือนกัน แต่เป็นกรณีที่เราเริ่มต้นการติดต่อไปหาเขา เราจะไม่พูด thank you นะคะ เราจะพูดว่า I'm writing to จุดจุดจุดหรือ I'm writing to inquire about I am writing in reference to I'm writing to inform you that I want to fill you in on I'm writing to tell you that I am delighted to tell you that This is to make you aware that นะคะไปลองปรับใช้กันดูนะคะ ไปลองฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้ถ้าเรายังจำไม่ได้ว่าความหมายของแต่ละประโยคคืออะไรนะคะ หลังจากที่เราจบการเปิดแล้วเราก็สามารถเขียนเนื้อหาหลักของ Email ได้เลย เมื่อเขียนเนื้อหาหลักเสร็จก็จะมาอยู่ที่ step ที่สี่ ตัวอย่างที่สี่ที่ครูจะพูดตัวนี้ก็คือประโยคกล่าวปิดนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างประเภทนี้นะ Thank you for your patience and cooperation. Hope to hear from you soon. Thank you for your consideration. แล้วก็ต้องตามว่า If you have any questions or concerns, do not hesitate to let me know. หรือ I look forward to hearing from you. อ่าถัดมานะคะก็คือ Have a nice day. Have a nice weekend. Have a nice time. แล้วก็หลังจากที่เรากล่าวปิดเสร็จปุ๊บ เมื่อจะจบ Email เราก็ต้องมีการลงท้าย Email เป็น step สุดท้าย step ที่ห้านะคะ เช่น best regards yours sincerely thank you all the best take care and see you soon เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเทคนิคที่นักเรียนสามารถเอาไปปรับใช้เพื่อเขียน Email ในภาษาอังกฤษให้เราดูโปรนั่นเอง ถ้าหากว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปถามเพิ่มเติมใน inbox ครูของก็ได้นะคะ ในเพจของเรียนภาษาอังกฤษกับครูหลินนั่นเอง และถ้าหากว่านักเรียนได้เรียนได้ฟังเรียนภาษาอังกฤษกับครูหลินมาตั้งแต่ episode แรกมาจนถึง episode นี้นะคะ นักเรียนจะได้รู้จักคำศัพท์หรือสำนวนภาษาอังกฤษไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คำหรือสำนวนนั่นเอง แล้ววันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ สามารถติดตามเรียนภาษาอังกฤษกับครูหลินได้ที่ Facebook Spotify Apple Podcast และ Youtube อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆด้วยนะคะ